สวัสดีครับ อยู่กับ P&P ล้อเลซิ่งครับ คลิปนี้พามาดูเขาเอาอะไรครับ เอามิ่ม มิ่มหรือผึ้ง มิ่ม เห็นเขาบอกว่ามิ่มโดนฝนจะดุใช่ไหม มาดูกันครับว่าจะดุจริงไหม
ใครจะโดน
ใครจะโดน <laughs> เอาละครับ มีแต่เซียนๆทั้งนั้นนะครับ
ลมไป
โอ้ ผมว่าคงจะโดนก่อนหรอวะ ก่อนที่ไฟจะติดอ่ะ
พ่อหนูมาแล้ว มันยังไม่ออกเลย
เอาใ
เร่งเอากระป๋องนั้นให้พ่อสิ
บไม้ดิบมา
กระป๋อง ไฟฟ้าเหรอ
อันนี้จุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางหรือยังไงฮะ หรือว่าจุดธูปไล่ รังมิ่มอยู่นู่น แต่จุดธูปอยู่ข้างล่าง อยู่หัวลมอีกต่างหาก
พ่อฉีดเลยเด้อ
มานี่มานี่
พอพ่อลองจุดแล้วก็ฉีดน่ะถึงมันจะออก
เอามา
ก็จุด
อุปกรณ์ ช่วยเพียบ
ว้าว เป่าด้วยพ่อ พ่อเป่าด้วย นะครับ โอเคเซ่
มันหนีไหมล่ะ โอ้ อันนี้ได้ผลได้ผล
มีอยู่แล้ว
ได้ผลได้ผล ได้ผล บินสูงอยู่แล้ว อันนี้ลมควันนะครับ ไล่นะครับ ไล่นะครับ โลกสวยหลบไปเลยนะครับ มันเพิ่งมาอยู่หรือว่าอยู่หลายวันละ
นานแล้ว
อยู่นานแล้วนะครับ
แต่เท่าฝ่ามือ
อ๋อ ตั้งแต่เท่าฝ่ามือแสดงว่า
ไม้เขียน
น่าจะมี รังน่าจะเต็ม
เพิ่งไปเอาดอกไม้มาไปทำพึ่ง พอฉีดในนั้นแล้วก็จุด
เดี๋ยวเอารถดับเพลิงมาฉีดเลย
ฮะจะบ้าเหรอ
ไม่บ้าหรอก เอารถดับเพลิงมาไล่มัน
อากิเซน
ยืมเก้าอี้นะ
เอาเก้าอี้พ่อ โอเคแซมช่วยมา โอ้เต็มเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยระวัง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 
ว้าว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  โอ้โห พ่อยัง
ยืนบนเก้าอี้นะ เฮ้ย
พ่อเกือบตกเดี๋ยวหัวแตก เดี๋ยวพ่อก็เอ็กช็อตอีกโอ้
โอ้ยังเกาะกัน
โอ้โห
บินต่ำแล้วบินต่ำแล้วนะครับ ควันไม่มีแล้วครับ
มันกำลังออกไปแล้ว เอาที่ฉีดด้วย มันก็จะติด ทำไมพ่อไม่ใกล้ตรงผึ้งมันล่ะ พ่อเป่ามันแล้วก็เดี๋ยวมันก็จะออกนั่นแหละ
เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับผลงานจะเป็นยังไงนะครับ
มีอะไรตัดไหม มีอะไรตัดไหม
ไม่มี
มีดก็ไม่มีนี่
เลื่อยเอาเลื่อยไหม
ได้
เลื่อยน้อยอ่ะแต่ไม่มีดามนะ
ได้ มา
นี่ครับหลังจากต่อสู้กันได้พักใหญ่นี่ครับผลงานครับชิ้นโบแดงไหม โอ้โห ตัวมิ่มยังติดอยู่เลยนะครับ กำลังเมาควันเลยนะครับ รังก็ใหญ่แล้วก็
ใหญ่สุดแล้วนี่
เกือบเต็มด้วย อันนี้ ตรงน้ำหวานมันใช่ไหมใช่ไหมตา ตายกขึ้นดูดิ ตายกขึ้นก่อน หวานไหมหวานไหม เฮ้ยอย่ากินใบไม้ดิ <laughs> ยกขึ้นดิยกขึ้นดูเลย
มีบ้านตาผมจะให้ไปเอาอยู่
ใหญ่มาก
ไม่รู้รังขนาดไหน
พึ่ง
ผึ้งหรือมิ่ม
มิ่ม
นี่
นี่เขาเรียกมิ่มใช่ไหม
ตัวน้อยมิ่ม
ตัวน้อยคือมิ่ม
ก็ขึ้นตัวใหญ่
ได้เพิ่งมาเล่นเหรอ
นางพญาแล้วนี่
นางพญาผมขาว ผมจับขึ้นดูดิจับขึ้น ว้าวหนักไหม
น้ำเยอะ
น้ำหวานเยอะ รังก็เกือบเต็ม ใช่ไหม อันนี้เต็มหรือมันห่าง
ออก มันออกประมาณนี้
ออกไปบ้างแล้วเนาะ
มันจะร่างแล้ว
เดือน 5แล้วเนาะว่าตาจะให้ไปเอาอยู่บ้านเหมือนกันไม่รู้รังขนาดไหน
คลิปสึกก่อนเอาออก
เยอะเลย
เดี๋ยวรู้สึก
ว้าวได้กินปูเล่น
ดูกันเด้อนอน
มันพยายามจะมาดูดน้ำผึ้งออก
รังมันเริ่มห่างแล้ว
ใหญ่สุดแล้วนี่ นิ่มนี่ขนาดนี้ใหญ่
เพราะว่าอยู่
จะร่าง
สุดแล้ว
นาน
แล้วนี่
จะล้างแล้วใช่ไหม
จะร่างแล้ว
ถ้าใหญ่กว่านี้มารางเลยแหละ
อีกสักหน่อยก็ร่างแล้ว
นี่อีกสักพักก็รางแล้ว
ขนาดนี้มันใช้ระยะเวลากี่เดือน
อันนี้ที่เห็นนี่มัน2 เดือน
ถ้าตัวนี้อะไรเยอะเลย
2 เดือน
นุ่ม
ที่แรกเท่าฝ่ามือ โอ้แม่ยังติดอยู่เลยนะครับ
พ่อระวังต่อด้วย เดี๋ยวเอามีดมาปาดก่อนเดี๋ยวมีด
เอามีดหามีดนะ
มีดอยู่
โอ้เพียบเลย ระวังนะสเล็กไม่ใส่รองเท้าแล้วเดินเดี๋ยวเหยียบแม่มิ่ม โอเค
มีดมาปาด
วางตัว
เอามีดมาปาด
เอาหนูให้ตาปาดให้หนู
ไม่หนูปาดเองหนูปาดเป็นอยู่
มันจะเสีย จะกินอะไรมันหนูจะกินอะไรหนูกินเป็นนี่
น้ำผึ้ง
เฮ้ย
จะไปค่อยเหมือน
อยากกินน้ำผึ้งมัน
กินน้ำผึ้งนี่
ไข่ ก็ปาด
เอาถือจานซาเล้งถือจานไว้ เอาจานออกก่อน น้ำผึ้งสดๆครับ
หัวมัน อันนั้นขี้
ฮะขี้
สดๆเลยครับ หวานไหม
หวาน
ยังไม่ทันได้ชิมเลยซาเล้ง
โอ้โห
โอ้ไหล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 
หวาน หวานมากๆเลยครับทุกคน
ผลงานชิ้นโบแดงเลยนะครับ เขาบอกว่ามิม หลังจากโดนฝน
ดีๆมา
ตกใส่จะดุจริงไหมนะครับ สรุปคือไม่รู้ว่าดุหรือไม่ดุเพราะยังไม่โดนต่อยนะครับ
โอ้
แต่ที่แน่ๆได้มา
จานระวังมันจะหก ตั้งดีๆตั้งไหลไหลออกนะตั้งดีๆลูก
สวัสดีครับ
น้ำผึ้งกินไหมครับ เก็บได้จากตรงนั้น
เก็บได้
เก็บได้ต้นนั่นน่ะ
ไปเอาช้อนมาตักกินดี
หวานไหมลองจิ้มดูดิหวานไหม หวานไหม หวานไหม
หวาน
ๆหวานเหมือนน้ำผึ้ง
หวานเหมือนน้ำผึ้งเลย ว่าบอหวานเหมือนน้ำผึ้ง เอานะครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว จัดการส่วนที่เหลือก่อน นะครับสวัสดีครับ